ส่วนในกองถ่ายละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษทั้งที่เพิ่งเปิดกล้องแต่เจมมาและคิมเบอร์รี่ก็ต้องเข้าฉากห้องนอนในฐานะคู่สามีกุ๊กกิ๊กกันซะแล้ว งานนี้ร้อนถึงผู้จัดอย่างแอนทองประสม ต้องมาเป็น acting coach สวมบทเจมประกบกับคิม และสวมบทคิมประกบกับเจมแหม inner มาเต็มขนาดนี้สงสัยผู้จัดคงอยากลงไปแสดงเองบ้างแล้วสิครับ
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
แต่ละฉากนี้ไม่มีธรรมดาแน่ๆค่ะก็คือต้องแบบฟาดฟันกันเนี่ยเดี๋ยวทะเลาะกันละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อือฮึ มีทั้งดีกันทั้งง้อกัน
สวีทมีเดี๋ยวทายาให้กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเขินๆกันไปเราก็ต้องเข้าใจว่าโดนไฟช็อตเนี่ยนะครับแล้วก็ห้องมันก็คนเยอะร้อนดีครับไฟก็แรงด้วยนะครับแล้วก็คงไม่ใช่ทุกวันนะครับที่เราจะมาได้มวยปล้ำบนเตียง <laughs> ไหนก็
โชคดีมีพี่แอนคอยแบบว่า
คอยทำให้ดูด้วยแล้วก็คอยจัดคิวจัดอะไรให้มันสวยงามครับแล้วก็ให้ออกมาเป็นล็อกที่แบบดูดีด้วยครับผม
<laughs> ทำไมดูด้วย ใช่ อืม
นอกจากการมี acting coach ที่ดีแล้วการสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนนักแสดงทั้งในฉากและนอกฉาก ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ความเขินอายลดลงเวลาเข้าฉากหวานๆครับ แม้ว่าจะมีเขินมีอายกันบ้างนะครับ แต่นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเคมีของคู่พระนางที่ผู้กำกับจะสามารถเลือกเฟ้นมาใส่ในละครและปรุงแต่งให้มันกลมกล่อมขึ้นมาได้ครับ พบกันใหม่กับปริศนากองถ่ายสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ